โอ้โห
ครับ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รางวัลน้ำใจรอยยิ้มที่มอบให้กับพวกเราด้วยนะคะ ค่ะโอ้หนูคนเดียวเหรอคะ เขินแย่เลยอ๋อทุกคนโอเคค่ะว้า
อ๋อหนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อพี่ก๊อฟด้วย
อ๋อ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกๆคนมาต่อแถวรับรางวัลนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอเค โอเคเออพี่ก๊อฟมาต่อไหมพี่ก๊อฟ
ทำไม
ต่อนั่นหมดหรือยังไม่รู้
เพราะเพราะเพลงผมก็ได้นะครับ
ฮะ
ใครไม่มีตังค์สดฟังนู้นฟังนู้น
อ๋อ ป้าป้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณของฝากด้วยนะคะ เอาเอาตอนนี้เลยเหรออ๋อตังตังโอเค
อ๋อ
เห็นไหม
เราต้องทั่วถึง
นี่แหละเขาบอกว่าเพิ่งจะทำบุญไปเมื่อกี้นี่ได้กลับคืนมาอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ น้องชายไม่ได้มาค่ะ วันนี้เล่นอยู่หนองกรุงศรีหมอลำใจเกินร้อยอยู่หนองกรุงศรียาดมพิเศษอย่างนั้นของพิเศษอีกแล้วเหรอโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตฝากนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินให้ทั่วห้างเลยนะครับ
จ้า อ๋อ
แล้วจะเราจะส่งน้องจูนไปรับตังค์ฝั่งโน้น
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ครับน้องฝ้ายสองฝ้ายฝั่งนี้
ได้เลยค่ะอาจารย์
อุ้ย
ได้ไหม
อุ้ยได้
นั่นดีเห็นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ไปยังไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ตอดเข้ามา โอ้โหย
ไม่ได้มา
แม่
จ้ะได้เลย โอเค
ก็สงสารเด็กบ้างเด็กนั่งอยู่ข้างหลัง
เป็นหนูเป็นแฟนคลับพี่แอน
น้องเหม็น
ดีใจมีคนเรียกพี่อ่ะ ขอบคุณ โอ้ยลูกผู้ไหนเนี่ย พี่แอนเซ็นให้หน่อยพะนะเซ็นเอาเซ็นตรงไหนอ่ะ
พี่แล้วลูก
เซ็นในตังเลยเหรอ หนูจะเก็บไว้เหรอ ได้ค่ะ
โอ้บอกหน่อยๆขึ้นหาตาคือเฮาทำไม
ใส่
นี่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 บอกไม่ยิน
อ๋อ โอเค
สีแดงๆเนี่ย
แม่หน้าตาคือไอ้เลยแต่ไอ้หน่อยๆไอ้หน้าตาจริงละ
เซ็น โอ้
ไอ้แบบมักขี่ควายแบบตกควายมาหนาเลยเป็นสิ
ขอบคุณนะคะ ได้เลยได้เลยได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา เอาเอาให้ทั่วห้างนะครับอ่ะท่านใดอยากมอบรางวัลให้กับน้องแอนแล้วก็ทีมงานนะครับ ผมชูขึ้นมาสูงๆเลย เดี๋ยวเราจะส่งแดนเซอร์ลงไปหยิบจาก
อะอะไรนะครับแม่ แม่กวักมือไปไหน แม่ไปไม่ได้
อ๋อแม่แม่มาบ่ได้
หนูจะไปได้ไหมแม่นี่ไปยังไง
ครับผม
ขอบพระคุณค่
ครับ
ค
ะ
ผม
รับ
ขออนุญาตแนะนำพี่ๆแดนเซอร์กันสักนิดหนึ่งนะคะ
เอานิดนึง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 
นี่ไม่เคยได้มีโอกาสแนะนำกันสักทีวันนี้ถือโอกาสมาโคราช
ครับผม
แล้วก็หลายๆคนก็เอ่อเป็นแฟนคลับติดตามกันมาอยู่แล้วไหนใครรับชมไลฟ์สดทางแฟนเพจแอนอรดี แฟนเพจบ้างคะเออ
อ๋อเดี๋ยวแนะนำ
ดูดูกันอยู่ประจำใช่ไหมคะแม่เพราะว่าดูฟรีเนาะไม่ได้จ่ายตังค์แต่ว่าถ้าเป็นใจเกินร้อยนี่จ่ายตังค์นะคะเหมาเหมา
ดูดูดู แดนเซอร์แอนอรดีอรดีแดนทั้งหมดจัดแถว ใครสวยอยู่หน้าสุด โอ้ย
โอ้ย
มันมาถึงขนาดนั้นบ่
ก็ดูก่อนว่าเขาจะบอกว่าหน้าอะไร
อ่าหน้าเวทีนี่แหละ นี่เลย
อ๋อ
ครับผม
โอเค มาอีกแล้ว
ห้องไห้เลยนะนี่
ขอบคุณค่ะ
อยากเอามาให้ห้องไห้เลยนะนี่
โอ้ยขนตายาวมากเลยลูก ชื่ออะไรคะ
ครับ
เฟิร์สครับ ชอบชอบหนูมากับใครลูก
มากับพ่อกับแม่ครับ
อ๋อ รู้จักรู้จักไหมเนี่ยใครอ่ะ
เรียนครับ
โอ้ยเหมือนร้องไห้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ร้องไห้
อ๋อ
อย่าเอาให้
โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
จะไม่ให้ร้องไห้ได้ยังไงพี่จูนไปยิ้มใส่น้อง
ขอบคุณนะคะ เออจูน
น้องก็ร้องเลยทีนี้
อย่าไป อย่าไปหาจ่าเด็กน้อยนะพี่จูน
กาดโอ้ยกาดปะนะ
ลูกเขาสิไหลให้เลยนี่น่ะ
กาดปะนะ โอ้
เออ เอาดี
โอ้ย ขี่หลังเลยลูก ขี่หลัง อ้าวเต็มที่เลยลูก ไป
ๆ มันเพลงนี้เลยชาวชาวนาอยู่กับบ้าน
ตบก้นด้วยลูก ตบก้นเออ
เออ
โอ้ เหมือนว่ะ
เขาเหมาะกับการเป็นคุณครูอยู่นะเอาดีๆ
อืม
เออ
แล้วเนี่ย
จริง ๆเขาจะเป็นครูแล้ว
อ่าสอนใจกันพอดีเลย
พี่จูน พี่ก๊อฟว่าพี่จูนหน้าเหมือนวัว
โอ้
แหมพี่ก๊อฟหน้าเหมือนหมาเลยยังไม่พูดเลย
ขนาดไม่พูดนะนี่
โอเค เราเปิดช่องให้เต็มที่
เออ
ขออนุญาตแนะนำจากจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
อันนี้น้องฝ้ายเล็กค่ะ น้องฝ้ายเล็ก อันนี้เป็นคนคนรอยเอ็ดค่ะ คนรอยเอ็ด
ละเอียด
คนรอยเอ็ดนะคะ อันนี้น้องฝ้ายใหญ่ค่ะ ชื่อฝ้ายเหมือนกัน มาจากบ้านโป่งราชบุรีค่ะ
ไฟใหญ่นี่ไฟใหญ่นี่ อันไหนใหญ่ฮะ
ทุกอย่าง
โอ๊ตโอ๊ต
ก็ใหญ่ใหญ่สมชื่อ
ทุกอย่าง
โอ๊ตโอ๊ตมึงมองเมียมึงไปโอ๊ต
ว้ายพี่อย่าไปพูดอย่างนั้น
อะไร
โอ๊ตพูดใส่ไม้เสียขอโทษครับ
เออ
โอ้โห
ไปหาออกไหมเพราะเขาโกรธกันอยู่พี่ก็
นี่จริงเหรอ งอนกันเหรอ
งอน
เอาจริง
เขางอนกันครับพี่
หอมแก้มให้กำลังใจดิ
เฮ้ย
เอาเร็วเร็วเร็วหอมแก้มหอมแก้มให้กำลังใจก่อน หอมแก้มให้กำลังใจก่อน
เอา
หนึ่งสองสาม
ผสมกันดีเบ กันเลย
แม่ ชีวิตเนี่ยนะ มาทำงานอยู่ด้วยกันมาเป็นเรื่องธรรมดา
อดอด
ห้ามบ่ให้มากกันแต่ว่ากันมากกันคือเขา
อดอดขันไอ้เป็นตัวไอ้หอมขึ้นดิ
เย้อย่าว่า
เอา
วะ
จูนอาหารหมาอยู่ตรงไหนคะ
เฮ้ย เด็กดูเยอะ เอาหอมดีๆ เออ อะไรอะไรที่ดีก็อย่าเอาไปทำตามนะลูก
พี่กุ้ง พี่กุ้งพี่กุ้ง
อะ
ตาเราแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยู่อยู่กับแอนนะคะ
อ่า
แฟนเป็นนักดนตรีและอีกคนเป็นแดนเซอร์เก็บตังค์ช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้ก็อย่าไม่ห้ามห้ามให้เลิกกันนะ ใช่ใช่เพราะว่าเราสร้างมาด้วยกันแล้ว โอเค
ครับผม
วันนี้ก็มีมีแฟนนอกวงการนะคะบูแฟนนอกวงการโอเค
เออ
มาที่นี่น้องน้องฟ้าค่ะ
อ่า
พี่ฟ้าพี่ฟ้า ยิ้มหวานนะ เวลาหันไปมองมองพี่ฟ้ายิ้มเนี่ยก็จะแบบว่า
เอาพี่ฟ้าบอกว่าพี่หนูไม่ไหวแล้ว
ฮะ
หนูได้กินทุเรียน
พี่ฟ้าพี่ฟ้ายิ้มสวย
เอาทุเรียน
ครับ
คนสุดท้าย
อ่า
ตัวอะไรลูก
ไอ้
โอ้ย
นี่แดนเซอร์
คนคน
สาวสวย
เออ
ตัวอะไรคะ พี่เขาสวยไหม พี่เขาสวยไหม
โอ้ย
เดี๋ยว
อุ๊ยเหมือนนั่นไงนั่นไง ใครพูดว่าเหมือน
เอาบอกว่าเหมือนแล้วพี่แอนนะครับ
เออ
คือตัวอะไรนะลูก
ไอเด็กคนนี้มันดูเป็น
เหมือนเหรอ
ไม่มีแล้วแบงค์ยี่
ก็เสียสละไปเลยสิน้องนอน
เออ
เออ
เพื่อเด็ก
ทั้งวันเพิ่งหาได้ร้อยสี่สิบหมดไปแล้วสี่สิบบาท
เฮ้ยเรามันยังมาเนาะ
ถามถามอะไรที่มันยากกว่านั้นได้ไหม
เออ
ถามอะไรอะ
นี่อะไรนะ
ไอเนี่ย เด็กรุ่นเนี้ยเขาฉลาดนะเขารู้เรื่องนะ
ๆเออเออ
ใช่ฉลาดฉลาด
เออเขารู้เขารู้หมด
ตอนพี่อายุเท่านี้พี่ก็ฉลาด พี่ก็ฉลาดพี่รู้หมดเลย อะไรสีดำสีเขียวสีแดงพี่รู้หมด
โอ้ย
พี่พี่ไม่รู้อย่างเดียว
อะไร
ไม่รู้จักความ
คุณครู
อะ
โอ้โห
ไหนบอกเงินอะไรบอก
อันนี้พี่คนสุดท้ายนะคะ พี่จูนค่ะ
ครับผม
พี่จูนก็จะเห็นหน้าค่าตาพี่จูนเนี่ยปกติแล้วอ่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาจากวงลางสะออนนะคะพี่จูน่ก็อยู่วงลางสะออนมาก่อนเป็นนางไหใช่ไหมตอนนั้น
ใช
นางรำ
นะครับ
นางไห
ครับผม
นางไห
นั่งให้
เป็นหมอเพิ่นเป็นหมอแค้นมาแม่ติเป็นหมอแค้นอยู่มา
ใช่อยู่กับพี่อีทด้วย
เป็นหอดคอนวอยพุ่นแล้วครับ
น้องแค้น
พี่จูนพี่จูนยุบานพ่อเอิญไอเต๋า
ครับผม สงวนสิทธิ์ให้พ่อเรียกคนเดียว
เออเอาบ่ไอเอิญยัง
เอิญบักเต๋า
ตอนนี้ก็มาอยู่มาอยู่กับพี่แอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอ่าถือว่าเป็นแดนเซอร์ก็เป็นตลกด้วยนะคะใช่
ครับผม
ตลกเป็นตลกส่วนใหญ่เป็นตลกด้วยแล้วก็บางทีถ้าวันไหนแอนอรดีเสียงแหบก็ให้ร้องเพลงช่วย
ถึงหน้าตาจะไม่ตลก
อ่าเขาเป็นนักร้องด้วยเหรอ
ด้วยใช่
ว่าเสื้อนี่
เนี่ย
อะ
เอาว่าเสื้อนี่เอา
เราบอกไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้ยจะเป็นอยากโชว์เนาะให้
โอ้ย ปกติขยะเต็มเมียบ่ได้ร้อง
ให้ อุ้ยว่าเป็นกันเถอะ
อยากเต็มเมียบ่ได้ร้องเพลงอะไรก็ได้
เอา คนเขาเป็นแฟนกันเขารู้ใจไง
มักมักกันกับมือกองตี
กันว่าเสียร้องเพลงเพิ่นก็เอาให้เมียร้องอย่างเดียว
เออ
อย่าว่ามัก
เออาร์ก็ได้ได้นี่
อย่าว่ามักกันเถอะ
ผมมากันยังไงไม่ได้กันสองเที่ยหรอก
โอ้ย
ว้าย
เอาสิเอาเล่าประวัติก่อน คือมีคนมีใครมาทาบทามตอนที่ที่เคยเล่าให้ฟังอะ
อ๋อ
เออ
เอาย่อๆนะ เอาย่อๆ
เอาย่อๆย่อ
เอาย่อ
โอ้ย
ๆมีซอด้วยป่ะรอบนี้
ดนตรีกระเดินเนาะ
เออไป
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้ยเสียงแหบๆที่ออกกับดนตรีค่ะ
อ่ารับของชำร่วยด้านนี้นะคะ
ๆผู้ใดบักสีซอดเสียกันก็กันด้วยพี่น้องทั้งแม่เสียชีวิตอยู่นะ
เตะแขวมึงเหยียดอยู่เก่านะ
เขาจะไปดัดฟันแล้วกลับบ้านรอบนี้ เขานัดหมอไว้แล้วค่ะ
โอ้โหแล้วเล่นเพลงอะไรเนี่ย เล่นเพลงให้มัน
เอาให้มันตื่นเต้นเล่าใจเป็นแบบเล่าประวัติย่อๆอ่า
เออตื่นเต้นแน่
ก็เล่าไปสิ
เอาเล่าไปเลย
เขาก็รอฟัง
อ่า
ค่ะ
อยู่
กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแม่นี่พึ่งหัวไหมล่ะหนูจะจำไม่ได้
มันเห็นหัวกระทองนะหนึ่งย่อๆย่อๆละเอาย่อ
เอาไหมเด้อ สวัสดีค่ะ ค่ะน้องจูนนะคะ ปัจจุบันนะคะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีนะคะ ตอนนี้อายุ เออ
ๆอันนี้งดละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เออละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ
เออ
อ่า
ค่ะ ตอนที่อ่าดิฉันนะคะ เกิดจากท้องแม่ของดิฉันนะคะ
โอ้ย
ก็
เอาละเลย เอาละตอนเรียนจบเลย
รักเลยบอก
เอาตอนเรียนจบ
บอบอสิบอกว่า หลังจากจบมานะคะ
เออ
อาจารย์สลามาทาบทามนะคะ
โอ้โห
เออ
ที่พัก
ครูสลา
แมนจ้า
ถ้าทำให้ไปร้องเพลง
เป็นแม่บ้านค่ะ แต่จะไปแล้วนะตอนแรกไม่ไปเฉยๆ
ทำไมไม่ไปครับ
ไปไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้จากบ้านยายตรงไหนไงพี่โอ
อ๋อบ้าน
รามินทา
แมน แล้วมินทาบอก
รามินทา
อ๋อจ้า
อ๋อที่ส่งข้อความมาวันนั้นบอกว่า พี่แอนครูสลาติดต่อหนูมาค่ะ
ส่งไป
หนูก็ดีใจนะ คิดว่าจะแบบชวนแบบจะไปแบบออดิชั่น หรือว่าจะเข้าไปค่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือแต่งเพลงให้หนูก็ดีใจ นี่ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
ส่งส่งข้อความตอนไหนอะไม่ได้ส่งนะคะ
ไม่ไม่ได้คุยกันมาก่อน
วันวันนี้ขออนุญาตไม่ให้ค่าตัวนะคะ
เออ เราเล่นค่ะส่งไปจริงๆเสร็จแล้วอันลองเพลงมาจ้ะ
อ่า
แล้วสรุปแล้วคือให้ติดต่อเป็นแม่บ้าน
ใช่ค่ะว่าได้ไปเป็นนักร้อง
ไม่ว่า ไม่ได้นักร้อง
แมน
แต่ว่าวันนั้นกวาดบ้านไปด้วยร้องเพลงนี้ไปด้วย
ใช่
ออตี้
เอา
อีหยังสีบอต้องลองให้พี่น้องฟัง
ลองแล้วว่าใครอยากฟังขอเสียงปรบมือนะคะ
โอ้โห ลูกคอกาฬสินธุ์ครับ
กุหลาบแดงกำลังมา
คือหลอกขี้ผู้ชาย
มาคอก่อนกำลังบานที่อายส่ง
เต้นท่าพ่อเอกความเด้อ
มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้ อย่าได้ลางปัญหาเช่า
อีนิดหน่อยนะว่าเอาน้องผู้หญิงเราคือเสียงไงเถอะ
แล้วพี่ขอฝากให้เจ้า
สงสัยเหรอลูก
แล้วพี่ขอฝากให้เจ้า ฝากเมื่อว่ายังไกลเอ้า
อย่าไปอยู่ใกล้น้องเขาเป็นลม
เบิดอะไรให้นางหวนให้สมคืน อย่ารอ
ขอใจแดงๆว่าแม่นเราเป็นผู้หญิงอีหลีบ่ว่าสั่นขอใจแดงๆว่า
อุ้ยอยากเป็นผู้ชายจังเลยมันสั่นไปเริ่มถึงเต้นค่ะ ใครเต้นไม่ให้พันหนึ่งเลย เอ๊ะเออ ไม่มีใครเชื่อ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
เต้นท่าพ่อเอ๊ะ
ความฝันใจจะชอบแต่
ระเบียบ
ป้า
จากใจดวงนี้โอ้ยยอมสิตายเรามันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงพี่มอบแด่คุณ
โอ้ยแฟนครับเลย
จับเบาๆนะคะ
เพื่อใจยิ้มยามคุณงามฝากใจกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยังพี่ตอนฉันคงผ่อนคลาย
ว่ามีจักลอยบ่ว่ามีจักลอยบ่โอ้ยตีบนักร้องจักลอยนะ
ในวันที่สิบสี่กุมภานางจำนำซื้อเธอยังซื้อดอกไม้มาให้เป็นประธานเขานางคุยกันเทโหกับกับพี่นางจำได้หรือว่าลืมแล้วบอสาวว้ายอย่าดึงนะคะกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สวาย
เฮ้ยอย่าดึงศิลปินอย่าดึงศิลปิน ระวังด้วย
ตายังปรารถนาตายังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน
บอยสิริชัย
ไปสิชีวีขอคอยต่อ
เอาเอาท่าบ่อยสิใช่
แม้มันจะเหมือนที่สุดความว่าง
นี่ฮะ
กุหลาบเยอะ ให้ให้เฮ็ดตอนที่ไม่ได้ลองได้ว่าจ้า
เออได้ได้ได้
อ๋อได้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 
เจ้า
เจ้า คือเอาพ่อจีใช้ป่ะ
ต้องเฮ็ดนาพร้อมป่ะโอ้นาเป็นจังซี่
ล้อเลียน
แอนอรดีป่ะ
เออ
เอาแอนออดีแอนออดี
ข้าบ้านเก่าก็เห็นแต่เจ้าผู้เดียวอย่าเราให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางก็คือไม่ใช่คนคืนได้น้องให้ส่ง
อ๋อแอนอรดี เรียนแบบแอนอรดี
ไม่พัชรี
คืนเดินนางน้อง
เอาแบบไม่พัชรี
ขอบคุณค่ะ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 
ปรบมือดังๆให้กับ
ขอบคุณค่ะ
800 ศิลปินที่สิงสู่อยู่ในตัวเขา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง โอเคไหมคะ
เหนื่อย
นี่แหละเหตุผลที่ไม่เต้นแรง ขนาดร้องไม่ไหว
เหนื่อยจริงค่ะ
แต่ว่าข่อยว่าข้างๆนะเจ้าจ้างมาเป็นบ่
นี่บอกผู้บ่าวข่อยเด้นี่
นี่ โอ้
เออ
ย
พี่แมนเบิร์ด
นี่นี่นี่แต่น้อยๆไอ้หน้าตาคือหมอเสรียนนี่แหละ
โอ้ย จองไว้เป็นลูกเคยเลยป่ะนี่ สุดยอดได้หน้าตาคืออยู่
นี่ ตอนนี้น้อยหนูเกิดขึ้นน้องอันนี้แล้วจ้า
อืม
แต่ว่าอยากใส่ชุดแบบนี้เพราะว่าใส่แต่ชุดทหาร
ตอนตอนนี้พ่อก็ยังเงิน ไปขับรถไถอยู่บ้านอยู่เลยนี่
บอกแล้วว่าขาโบเป็น
เออ
เสียรถสิบล้อเด้
แมนค่ะอืม
พ่อนี่เฮ็ดทุกอย่างไว้แล้ววันทำมีไห้มีรถไถมีหยังไว้แล้วย่ำเดี๋ยวสิกลับมาอยู่บ้านลูกว่าซั่นว่า
แม่
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยแอมเอาละดีลองมายี่สิบกว่าเพลงสองเกือบสองชั่วโมงได้ยี่สี่สิบบาท
จ้า
จูนออลดีแบนไปลองยกเครื่องเพลงได้มาเกือบแปดร้อย
สองร้อยสี่สิบ
เอาเอา
แปดร้อยมันจะใส่ว่าไปทัวร์
โอเค
เสียงปรบมือให้พี่จูนหน่อยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงแหบจริงทำอะไรมาเนี่ย
อ่ะ
นะคะ
โอ้
ทีมงานแดนเซอร์ใช่
เล็ก เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสมามาพูดคุยกันแบบนี้สักเท่าไหร่ปกติก็จะร้อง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 อย่างเดียว
ใช่ใช่
แต่ว่าวันนี้เห็นทุกๆคนแบบคือ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีแล้วก็ตั้งใจที่จะฟังนะคะ
ครับผม
ก็เชื่อว่าขอบเอ่อเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีความสุข ขอบพระคุณสำหรับลูกค้าของวิสโก้โฮเซลวันนี้ด้วยนะคะเลือกซื้อสินค้ากันได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวมีทุกอย่าง
ใช่ครับ นะฮะ
นะคะมีทุกอย่างจริง ๆ
นี่ถ้าไม่ติดว่าเราจะไปงานต่อที่ปราจีนบุรีนะ
อืม
ต่อเวลาให้อีกหนึ่งชั่วโมงนะ เอานักดนตรีมาร้องเพลงให้ฟังนั้นอย่างนี้เลย
เหลือนักดนตรี
จะดีเหรอคะ
แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เออ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายกับแอนอรดีแล้วก็พวกเราอรดีแบนด์นะคะแล้วก็เดี๋ยวสนุกสนานกันต่อเลยในช่วงสุดท้ายนะคะ
ครับผม ครับผม